สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาอีกแล้วร้องเพลงนะครับ เชษลาไปแล้วกินเบียร์มาก็มี สมาชิกใหม่ของบ้านนะครับแนะนำครับ เขาคือชนกโกชิเบอรี่นะครับผมอ่าตบมือได้ <laughs> เขาคือแฮกกิกของบ้านนะมีหน้าที่เลี้ยงทรงเลี้ยงสัตว์คนไหนที่เข้ามาบ้านนี้บ่อยๆก็ จะเห็นเห็นเห็นหน้าเขาบ่อยเพราะแม่งไม่ไปไหนเลย เรียนเลินก็ไม่เอานะครับทำงานเดี๋ยวก็ไม่ไม่ไม่ผิดอะไรอยู่แล้วคนเราถ้าเป็นคนดีอยู่ที่ไหนก็ดีเหมือนเดิมนี่ ไปเลยดีกว่าเพลงนี้เอาแบบมันๆมากเราเล่นเพลงเศร้ามาเยอะแล้ว เดี๋ยวเพลงนี้โกโกจิเบอรี่เขาร้องเลย แฮกริดแฮกริด ฉันมักจะถามเธอเป็นประจำว่าเธอ
นั้นรักฉันไหม
และหากว่าเธอนั้นบอกว่ารัก
เธอนั้นรักแค่ไหน และท้องฟ้าและมหาสมุทรรักทุกพื้นดินและพื้นน้ำและฉันสุดเธอบอกว่าบางที่มันยากที่จะอธิบายไม่ต้องกังวลจะไม่ไปไหนจนกว่าวันสุดท้าย ไม่ใช่ว่าฉันนั้นไม่เชื่อใจฉันรู้
มันไม่ใช่เพื่อใครยังคิดยังทำยังได้ยินซ้ำๆเวลาเธอหายไปก็อยู่กับใจช้ำ
ฉันมองตาตอนฉันถามเธอ
ๆฉันยังรอฟังเธอรู้ไหมเธอต้องห้ามเบอร์อยู่
มัน number one lady
จะไม่มีใครที่มาแทนที่เธอและไม่ว่านานแค่ไหนฉันจะรัก
เธอตลอดไป
ให้บอกว่ารักมันจะกวันมันก็ยังไม่พออยากได้ยินมันพูดซ้ำหลาย never heard that before อยากได้ยินมันทุกวันอยากได้ยินมันจะบอกรักฉัน
จะบอกว่ารัก
จะกวันมันก็ยังไม่พออยากได้ยินมันพูดซ้ำหลาย never heard that before อยากได้ยินมันทุกวันอยากได้ยินมันจะบอก
รักฉันได้ไหมเธอ
ถึงแม้ว่าเสียงเพลงมันคือชีวิตฉันแต่ตื่นมาไม่มีเธอมีชีวิตไปก็เท่า
นั้น ฉันอยู่กับเธอฉันไม่ต้องการคำ
ไม่ว่าเข้มแข็งหรืออ่อนแอก็ไม่สำคัญซูเปอร์แมนมันก็ต้องแกสามเป็นคนสามารถได้แต่อยู่กับเธอฉันนั้นเป็นซูเปอร์แมนในทุกเวลา ไม่ใช่ใครเพียงแค่คนหนึ่งมันคือคำว่าเราเท่านั้นไม่ใช่คนอื่นฉันไม่ใช่เดียวแค่ยังเอาแต่ใจแต่เธอก็รัก ไม่ว่าจะไม่มีใคร
เธอกอดฉันไว้ทุกๆคืน
เธอไม่อุ่นใจไม่ยามนอนหรือไม่ยาม
ตื่นอยู่
Oh you
มัน number one lady
lady
ไม่มีใครที่มาแทนที่เธอ ไม่ นานแค่ไหน
ฉันจะรักเธอตลอดไป
จะบอกว่ารัก
จะก็วันมันก็ยังไม่พอ
อยากได้ยินเธอพูดซ้ำ
และ never heard that before อยากได้ยินมาทุกวันอยากได้ยิน
เธอบอกรักฉัน
ให้บอกว่ารักเธอจักรวาลมันก็ยังไม่พออยากได้ยินเธอพูดซ้ำและ never heard that before อยากได้ยินมาทุกวันอยากได้ยินแต่เธอบอกรักฉันได้ไหมเธอ แน่นะปกแป๊กอะไรก็ช่างก่อนนะเราเอาฮาแล้วนะครับ แล้วพวกความสนุกก็รู้จักกันไว้นะครับแวะเจอกันที่ไหนก็ทักทายหน่อยโอเคบ๊ายบายเจอกัน
บ๊ายบาย
พูดไปเรื่อย